ทุกวัน
ครับ
วันอะไรมั่ง
วันนี้ใหม่หมดครับ
วันนี้ใหม่หมดครับ
เมื่อวานนี้ขายดี
นี่คือเก่าทั้งนั้นเลยใหม่หมด ดูแต่ละอย่างวะ คือคนแท้
นี่เขาเรียก
ประดิษฐ์โพด อันนี้คนหมดครับ ตัวมันก็ใช้อย่างนี้ดี เหมือนมันไม่ออกใช่ไหม
นี่มันไม่
เราเผาไม่ได้เหรอ
เผาได้ผมที่ค้างเผา
ทำงานไปหาขี้เกียจดิ
มันไม่ได้เผาเป็นหัวมันเผาเป็นหน้านะ มันไม่ได้นานนะ
3-4 หัวได้ไหม
ตอนนี้การมันไม่ค่อยคม
กาเลย
มันต้องอีกอย่างกาคนครับ
อ๋อใบมีโกนนะ
นี่เป็นเหล็ก
อันนึงใช้ได้สอง
ครับ
ใช้ได้สองรอบอีกโอ้โหสุดยอดโคตรกำไรเลย
คมนะ
แล้วพี่ก็ถอดเอานั้นออกเอานี้ใส่ ไม้ไผ่นี่ไม่ตัดออกมาหลังร้านพี่ยุ้ยหมดเลย
ครับ
โอ้อันเก่าหายไปไหนล่ะ
พวกทำมานานแล้ว
มันเป็นปีแล้วเนาะปิดกิจการไปแล้ว
คม
โกนขนหมูก็ไปโกนหนวดคนอีก โอ้แน่นอนนะ ใครเป็นคนบอกพี่ให้ทำแบบนี้
ผมที่ของผมเองเนาะ
เหรอ <laughs> มีโกนนะ แน่นอนเนาะ มีเลขด้วยนะ
ดูเลขดิ
โอ้
457
เขาสักลายดิมันจะเป็นแบบนี้
สักยัน
หมูสักยันดิ โอ้น้ำมีดเหรอครับ
ครับ
โอ้มีความคมนะ ดูหินกันโอ้โหฝนแล้วฝนอีกหินนี่ไว้อันนี้รอยบิดนี่ทุบกระเทียมใช่ป่ะ
ครับ แม่รู้ดีเนาะ
กว่าจะหมดครับ2 อาทิตย์
วันเดียว